สวัสดีครับ FC ครับ FC แฟนเพลงแฟนคลับนะครับ ทุกๆศิลปินนะทุกๆบ้านฮัก พลังเงียบ ผมเข้ามาพ้องคุณเอกครับเมื่อนี้ ทีมงานกำลังเก็บเขาเตรียมของเพื่อเดินทางไปงานแรกแหกหมานครับ 15 ตุลาคมครับ บ้านโศกคลอง ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ทีมงานก็กำลัง เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถครับเพื่อเตรียมเดินทาง ทุกแผนกงาน นะ อันนี้ก็จะเป็นรถ อุปกรณ์เกี่ยวกับ ไฟประดับเวทีครับ ผมมาตามหาสายไฟว่าท่านได้เห็นอยู่พี่น้อง สายไฟยาวประมาณสัก50 เมตร มือนั่นลืมไว้ ก็เลยมาตามหากับว่าท่านได้เห็นหรอกครับจะคุยได้เก็บไว้บุเดี๋ยวก็คงเห็นละ เห็นก็จำได้อยู่เพราะว่าสายไฟเจ้าของพ่นสีทองติดไว้ครับ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บ สิ่งเก็บของครับผมเก็บอุปกรณ์การแสดงทุกชิ้นส่วน ไปทำการแสดงที่ บ้านโศกคลองตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังนะครับ พบพอกันอยู่หันครับมีไลฟ์สดด้วยนะครับพี่น้องครับ ติดต่อสอบถามได้ทั้งเพจสาวน้อยนะฮะปีนี้ครับหมอพ่อคุณเดชมาอยู่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเป็นปีแรก แต่เป็นปีที่2ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ก่อตั้ง นะครับ ฝนฟ้ากับพ่ท่านได้เมิดง่ายดอกพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังได คุณละวะเข้าเดือน ใกล้ๆสิเดือนพฤศจิกาพุ่นละนะครับ คิดว่าฝนฟ้าคือสิหมด ตอนนี้ก็กำลังแบบ เมฆไหลต่ำก็บ่งบอกได้เลยว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มทีแล้วนะครับพี่น้อง การเดินทาง จังใดก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร นะฮะ ปู่ ที่เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครอง ศิลปิน คุ้มครองวง ให้เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยกันทุกๆขั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับอุบัติเหตุ เราสามารถหลีกเลี่ยงมันได้ด้วยการใช้รถใช้ถนนแบบระมัดระวังแล้วก็ไม่ประมาท โอ้ ท่าเต้นผู้ใดเนาะนี่เนาะ ท่าอย่างดี แม่นหยังล่ะ บ่ ว่ามันขุดกุดจี่ไหมใส่เบ็ดติ ขุดขี้กระเดือโอ้มันคือตัวใหญ่เท่าวะ ตัวใหญ่วะ
จะเบิ่งตัวนี้
เออ
ตัวใหญ่
ขุดขี้กระเดือน เอาไปใส่เบ็ดพี่น้อง <laughs> ขาดเลยติ
ครับยาวแต่ว่ายาวเติบด้วยน่ะ
เออตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยเขามาท่านมั่งนี่ออกอยู่ไหน
นี่ก็เตรียมเดินทางแล้วนี่พี่น้อง เตรียมเดินทางเตรียมเดินทาง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกๆคน ไปด้วยกัน ทุกแผนกงานสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกแผนกงานก็ สำคัญไปหมดนะครับ ทุกแผนกงานนะครับ สำคัญทุกแผนกงาน ตอนนี้บ่าวตุยก็ นำพาทีมงานเพิ่นเก็บสิ่งเก็บของอยู่ล่ะครับ พี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นมีการประชุมผมก็บ่ได้มาเพราะว่ามันไกลเนาะผมก็เฟซเบิ่ง แชทตอนอัน รอๆสิ6โมงนั่นแหมว่าบอสโจเพิ่นก็ เอิ้นประชุมทุกแผนกผมก็เลยโอ้ไปบ่ทันดอกเพราะว่าการเดินทางใช้เวลาเดินทางจากบ้านน่ะ เพิ่นกำหนดพ้อกัน6โมงแลงผมไปอ่านพ้อตอนนั้น5โมงกว่าๆโอ้ยมันก็บ่ทันแล้วเนาะ เพราะว่าผมใช้เดินทางจากบ้านมาที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆจังสิฮอดครับ ความยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องก็สิเห็นแล้ว นะฮะวันเปิดฤดูกาลทั้งไลฟ์สดทั้งแสดงสดหน้าเวทีดูสดหน้าเวที นะครับพี่น้องก็สิเห็นแล้วว่า ความยิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ส่ำใดพี่น้องอาจจะตัดสินใจได้ตอนนี้เจ้าภาพหลั่งเข้ามาว่าจ้างแล้วนะครับว่าจ้างเพิ่มอีกหลายงานเลยเลยครับ บ่ว่าสิเป็น ทางกรุงเทพเนาะเดินสายพบปะพี่น้อง ชาวอีสานหรือว่าทุกๆจังหวัดที่ไปทำงานต่างถิ่น ก็สิได้ โคจรไปพบพ้อเพิ่น นะครับ ใกล้มองใดไปให้กำลังใจกันนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ DNA จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง2 ปีที่ผ่านมา หรือว่าปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ว่าปีนี้ นะปีนี้มา อยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ งานก็สิค่อยไล่ไปนะเจ้าภาพเพิ่นเห็นแล้วว่าความยิ่งใหญ่อลังการความ เขาเอ่นว่าหยัง ความพริ้ว ในการแสดง ของ นักแสดงบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ นักร้อง นะครับด้านหน้าเวทีประกอบกับ นักดนตรี ที่เล่นได้แบบ สุดยอดมาก เครื่องเสียงก็ โอ้โหโคตรๆเลยล่ะพี่น้อง ฮะอยากท้าพิสูจน์เลยล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นอยู่ใส ได้ข่าวว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปแสดงอยู่ใสเล่นอยู่ใสเริ่มไปให้กำลังแรงใจครับไปพิสูจน์ด้วยสายตาตัวเอง เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จังใดจังใดก็แล้วแต่ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องจาก FC ทุกๆบ้านฮัก นะครับ เมตตาคำมอน้ำจากคนในเด้อ เห็นอยู่ใสก็ทักทายได้ครับ บ่ยิงบ่ทายใหญ่ ผู้ลางคนอาจจะมองว่าผมบ่ค่อยยิ้มค่อยหยังก็จริง ๆ แล้วผม ก็เป็นคนอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าใครเข้าไปคุยด้วยหรือพูดด้วยอะไร ผมก็พูดด้วยปกติไม่มีอะไรนะครับ บ่ต้องย่าน ผมเป็นเลือดศิลปิน นะครับ ศิลปินจะอยู่ได้ก็ด้วยมิตรรักแฟนเพลงให้การต้อนรับสนับสนุนครับ คันบ่มีแฟนเพลง ศิลปินอยู่บ่ได้คันบ่มีแรงสนับสนุนจากผู้บริหาร ที่เพิ่นให้โอกาสนะครับบ่ว่าจะเป็นบอสโจซอนุชเฮียหน่อยนะครับ นั่นคือ ผู้ที่บริหารและลงทุนอย่างแท้จริงที่ทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างให้ออกมาได้รูปแบบนี้แล้วก็ให้ ศิลปินทุกคนให้ทุกๆ คนได้มีงานทำ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไป ขึ้นอยู่ที่ว่า ผู้ใด จะ ทำโอกาสตรงนี้ให้มัน เกิดประโยชน์ให้กับตนเองมากที่สุดนั่นคือ เก็บเงินเก็บคำ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นะ เอาจังใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆสำหรับแรงเชียร์แรงใจครับ พบพ้อกันมาอื่น 15 ตุลาคมนะครับ พบกันที่ บ้านโศกคลอง ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง จังหวัด มหาสารคามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพบพ้อกันคลิปต่อไปครับกับลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ